เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับพอดีว่าผมจัดการเกี่ยวกับเรื่อง ซื้อดอลลาร์ NFT ไปนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะโกงหรือเปล่านะครับเพราะว่า เราไม่ มันนำเหนอข่าวให้ดูสับสนมากนะครับผมบอกมันร่วมมือกับ Tron ร่วมมือกับ F แต่ Tron ใช้ซื้อไม่ได้ ผมแลกเงินเข้า Tron เพื่อจะไปซื้อไอ้ตัวดอลลาร์โดยเฉพาะซึ่งกลายเป็นว่าผมต้องเสีย2ต่อทั้งเสีย เข้า Tron แล้วก็ต้องใช้ BNB ที่ผมจะเก็บไว้เพื่อจะไป stake เหรียญเพื่อจะมาซื้อไอ้ตัวนี้ด้วยโอ้โหพอคุณลุนจ้อง ครับผมเราเสียไปราวๆ 3,000 ถึงจะได้นะครับผมแต่มันไม่เป็นปัญหานะเพราะมันอยู่ในตัว Tron ลิงก์ไปเรียบร้อยนะครับผมแลกเหรียญเป็นส่วนหนึ่งไปแล้ว อันนี้เป็นข้อ ตัวอย่างอย่างหนึ่งนะครับของ Tron นะที่ผมจะเอาให้ดูนะ Tron อ่ะ Tron Link นะครับผมที่ใช้อยู่นะมันจะมี SunSwap นะไอตัวเนี้ย SunSwap ตัวเนี้ย มันจะไม่ใช้ BNB เป็นหลักนะครับผมมันจะไม่เหมือน Pancake นะ ผมเพิ่งรู้ตะกี้นี่เองเลย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตัวนี้ให้ฟังเป็นละเอียดนะครับผมตัวเนี้ยไอตัว SunSwap เนี่ยมันจะใช้ตัว Tron เป็นหลักนะครับผมไอตัว Tron เนี่ย แล้วค่าฟรีทั้งหมดมันต้องมีตัว Tron นะถ้าไม่มีตัว Tron นะไม่ว่าจะเป็น USDT หรืออะไรก็ตามนะครับผมเข้าไปซื้ออะไรไม่ได้นะ แล้วผมโอนเข้าไป46ดอลนะครับผม แล้วมันเป็นของ Tron ไงมันใช้ของมันเป็นของ TRC 20นะครับผมเครือข่ายของ Tron ซึ่งมันแปลงเป็น USD มันแปลงเป็น ERC ไม่ได้ มันแปลงไม่ได้ผมเลยต้องใช้กับไอ้ SunSwap เท่านั้นนะครับผม ใช้กับเครือข่าย Tron ได้เกือบทุกเครือข่ายแหละแต่จำเป็นต้องมีขนาดโอนจาก Trust Wallet นะที่ผมโอนจาก Trust Wallet นะครับผมยังต้องใช้ Tron ในการโอน เจ็บปวดหัวใจมากแต่แบบเราก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม เอามาตอบคำถามกันนะครับ ShibElon นะครับผมของคุณลินนะครับสามารถส่งคำถามมาได้นะครับผมในส่วนคำถามไหนที่ผมตอบได้ผมจะรีบตอบแล้วก็รีบเช็คให้ดูนะครับผม ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมว่าบางครั้งผมอาจจะตอบช้าไปนิดนึงนะครับอันนี้เป็น เรื่องสุดวิสัยจริงๆนะครับ ShibElon เหมือนผมจะเคยดูไปแล้ว หรือเปล่า คุณว่าเคยดูไปแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราดูใหม่ได้ เดี๋ยวขอไปดูใน ลิงก์ก่อน ยังไม่เคยดูแฮะ ShibElon หรือก็คือ ShibElon นั่นเอง สำหรับผมนะที่ผมซื้อ Dogelon มานะครับ ผมซื้อมันมาเพราะว่ามูลนิธินะ ไม่ได้เกี่ยวกับไอตัวเหรียญมันกาวหรือไม่กาวนะครับผม Pink Sale Pink Lock อยู่ใน Pink Lock นะครับผมของไอตัว Pink Sale นะสำหรับใครที่ไม่รู้ก็เข้าไปดูในคลิปก่อนๆผมได้ search คำว่า Pink Sale นะครับผมมันน่าจะขึ้นอยู่ ใช่ไหมขึ้นใช่ไหม Pink Sale Finance นะครับผมเป็น หาเหรียญต้นสายดูนะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ มัน Pink Sale ล็อกไว้นะครับผม ตัว Pancake Swap ของ Shiba เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะว่า โอนเข้าไปเยอะขนาดไหน รูปแบบนี้เป็นรูปแบบธรรมดานะครับผมต้องเข้าใจนิดนึงนะมันคือรูปแบบธรรมดาเลยนะครับผมสำหรับ การทำงานของโทเค็นนะครับ คือ ผู้พัฒนาโอนเหรียญ นี่นะครับ ผู้พัฒนาเนี่ยผู้พัฒนานะโอนเหรียญเข้ากับแพนเค้กนะครับผมแล้วก็โฆษณานะแล้วก็จะมีคนเข้ามาซื้อนะครับผมเข้ามาซื้อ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 นะประมาณนั้นนะครับผมซึ่งเป็นรูปแบบหลักนะครับที่เขาใช้กันนะ เราเข้ามาดูกันหน่อยดีกว่าว่า ShibElon เป็นยังไงบ้าง อ๋อโอนออกหมดแล้วนี่ โอนเข้า Deployer เดี๋ยวขอไปดู Deployer ก่อนนะครับ burn น้อยเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆ burn นะเราอย่าไปคิดอย่างนั้น นักพัฒนาของ ตัว ShibElon มีทยอยออกบ้างนะครับ เข้าพิงล็อกบ้าง ทยอยออกบ้าง ลดลงไปเยอะไหม เดี๋ยวนะ อ๋อมีตัวเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งตอน6วันก่อน นี่คือการส่องนะครับผม คือทุกคนสามารถส่องได้หมดนะมันเป็นข้อมูลที่ชัดเจนนะครับมันไม่ได้เป็นข้อมูลที่แบบว่า แบบ ไม่ชัดนะมันเข้ามาดูได้ปกติเลยอะ ตลาด NFT นะครับผม มิ้นนาว ยังมิ้นไม่ได้นะครับ สำหรับใครที่อยากซื้อ NFT เราบางครั้งต้องดูก่อนนะว่าตัว NFT นั้นเอามาทำอะไรได้นะครับผม โอ้มิ้น 0.05 อีเทอร์เลยเว้ยครับ ตกราวๆเกือบ 2,000 กว่าป่ะวะเดี๋ยวนะ ใครที่ได้กำไรจากเหรียญ shitcoin นะผมก็อยากแนะนำนะครับผมเอาไป เอาส่วนกำไรอ่ะไม่ใช่เอาส่วนทุนเบอร์เริ่มเบอร์แล้ว error 6,000 กว่าบาทโอ้ เยอะว่ะ เอาส่วนของทุนนะครับผมไป ที่ได้จากกำไรที่ มีนะ ดึงทุนออกกำไรเอาไว้เล่นต่อของ shitcoin นะครับผมหรือ shit token นะแล้วก็เอาทุนไป สะสมเหรียญที่เป็นเหรียญหลักบ้างนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือ เราจะได้ไม่มีปัญหาใน อนาคตเบื้องหน้านะเพราะว่าบางที เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ shitcoin อ่ะต่อให้เราเชียร์ขนาดไหนนะครับถ้าโปรเจกต์มันไม่ดีหรือโปรเจกต์มันล้มเหลวหรือนักพัฒนามันเกิดแบบไม่อยากทำแบบอยู่ๆก็ทิ้งโปรเจกต์ไปซะดื้อๆอย่างเงี้ยมันก็เจ๊งได้นะครับผมอันนี้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะส่วนไอ้พวก coin ที่เป็น coin หลักๆเนี่ยมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะสำหรับการ จะศึกษาแล้วก็ลงมือนะครับผมประมาณนั้น โอ้โห Presale 25% Liquidity 20% ล็อกไว้6เดือน Supply 100,000 1 ล้าน ล้าน โอเค supply 1 ล้านล้าน เดือนนี้ มีการ audit ยังไม่ผ่านนะครับ ถ้า มันไม่คิดจะเดี๋ยวนะ audit complete อะไรอ่ะ ถ้า audit complete มันจำเป็นต้องมีอะไรให้เราดูนะครับผมแต่ อันนี้ไม่มีอะไรให้เราดูเลย L Bank Indo Dex Global Exchange พวก La Token พวกนี้ มันเป็นกระดานที่เล็กกว่ากระดานปกตินะครับไม่ใช่กระดานที่ใหญ่ขนาดนั้นต้องดูยอดเงินด้วยนะบางทีแบบเห็นว่าเข้ากระดานแล้วรู้สึกตื่นเต้นนะคือเกตอย่างเงี้ยมันก็มีคนใช้พอสมควรนะแต่มันก็ไม่ใช่กระดานใหญ่ขนาดนั้นสำหรับผมมองอย่างนั้นนะครับผมก็ระมัดระวังไว้นิดนึง มีในมุกรานี่ตั้งไว้เยอะนะ Stake ได้ Swap ได้ Metaverse Development Update Ship Casino Royale เป็นไปได้มันราคามันจะแรงเพราะไอ้ Casino Royale ตัว NFT น่าจะใช้ในตัว Metaverse นะครับผมในลักษณะที่เกิดขึ้นนะ แต่ไม่เห็นนะไม่เห็น Audit อ่ะ เขาบอกว่า Audit Complete แล้วแต่ไม่เห็น Audit ที่ได้ทำเลย เดี๋ยวเข้าไปดูในส่องใน Twitter ก่อนนะครับ คือเป็นเหรียญเลียนแบบไหมก็ตอบได้อย่างชัดเจนนะว่าคือเหรียญเลียนแบบนะครับผมไม่ใช่เป็นเหรียญที่ไม่ใช่ดอลลาร์มานะ สาเหตุที่ผมซื้อดอลลาร์มาส่วนหนึ่งมาจากที่ผมนะ ดูวิธีการที่เขาทำนะครับผม ในการแบบยกย้ายถ่ายเทเหรียญไปที่ เมสซูล่านะครับผม Foundation ส่วนอื่นของดอลลาร์มาผมแทบจะไม่ได้สนใจเลยนะ แต่ดอลลาร์มามันก็ทำของมันไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นเหรียญมีมี่ที่มันทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราไม่ได้มองถึงการเก็งกำไรของเหรียญอย่างเดียวนะครับผมเรามองพื้นฐาน ถ้าเรามอง NFT กับไอตัวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย เดี๋ยวนะขอดูยอดคนติดตามหน่อย คนติดตาม 23,000ฮะ ชิปลอนมีคนเก็บไป 5,700 5,573 address สำหรับผม เตือนดีกว่า เพราะตัวนี้ยังไม่มีการออกลายอย่างชัดเจน เพราะว่าตัว holder ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนใน Pink Rock เนี่ยเอาออกไม่ได้ภายใน 1 ปีนะครับผม แล้วก็ dev ก็มี 0.3 เองถือว่าน้อยพอสมควรนะ แต่ระดับแบบสูงๆขึ้นมาหน่อยเนี่ย มันก็น่าจะมีระดับไอ้นี่พอสมควรนะครับ คือถ้า ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะ ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมก็คือไอ้ตัว dev เนี่ย ไอ้ตัว dev หรือไอ้คนที่เก็บสะสมไว้เนี่ย ก็อยู่ๆเกิดดึงออก นี่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะผมว่า อันนี้เป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผมกับเดฟนะ มีโอกาสถ้าโดนลักพูนะครับผม กระดานนี้จบทันทีนะครับ ซึ่ง ตอนนี้1วัน มีเทขายไหม มียอดเข้าซื้อพอสมควร เดี๋ยวนะ ตารางมันตกเฉยมันมีช่วงคาบเกี่ยวกับไอ้นี่ด้วยแหละครับผม Bitcoin ที่เทขายด้วย ไม่มีสัญญาณที่แบบว่าเป็นเทขายรุนแรงขนาดนั้นนะสำหรับผมผมมองอย่างนั้นนะครับ เพราะยังมีแต่มีช่วงเวลาหนึ่งที่แบบว่าดิ่งพระสุธาพอสมควรนะ ยอดของมันก็แบบล้าน ลง300,000ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย มีคนอัดเงินเข้ามีคนเอาเงินออกนะครับผม ตัวนี้มีความเสี่ยงสำคัญหลักๆเลยนะที่ผมบอกนะครับผมคือตัวเดฟเนี่ยครับเดฟที่โอนมานะน่าจะเป็น2ตัวนี้มั้งที่โอนมามี 8% 8% นี่ทำให้กระดานนี้ล่มได้กระดานนี้เกือบล่มได้เลยนะครับผม เดฟโอนมาจริงๆด้วย คือเราต้องบอกอย่างนะครับเดฟมันโอนไปหลายเจ้าอยู่นะครับ แล้วตัวเดฟเองก็เก็บไว้ไม่เยอะด้วยนะ อย่างที่เห็นนะเดฟโอนไป เดี๋ยวนะดูก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6เดฟโอนไป6กระเป๋านะ6กระเป๋านี้6กระเป๋านี้6กระเป๋านี้แทบจะอยู่1โอ้โห เดี๋ยวนะผมขอไล่ดูนิดนึงนะครับผมพอดีว่าผมเห็นอะไรที่น่าสนใจละ เดฟมันโอนเข้ากระเป๋านี้แล้วเหลือเท่าไหร่ นั่นไง เข้าพิงอันนี้คือเข้าพิงล็อกนะครับอันนี้ไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่ ยังเหลืออยู่ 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 มีการถ่ายเทออกพอสมควร ค่อนข้างมีความเสี่ยงบ้างนะครับผมลดลงไปเยอะลดลงไปเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็ลดลงไปในจำนวนพอสมควรมีคนเทขายนะครับในกระเป๋า Deployer นะของ ShibElon นะก็ระมัดระวังไว้ด้วยละกันเพราะว่าเวลานี้เนี่ย การจัดการกระเป๋าของ ShibElon เนี่ยมันค่อนข้างมีความเสี่ยงพอสมควรนะครับผม สรุปโปรเจกต์นะ โปรเจกต์จะทำ Metaverse นะครับผมกับการขาย Mint NFT Market นะครับผม ซึ่งเรามองว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ เกลื่อนนะผมมองว่ามันเกลื่อนนะสำหรับตัวผมนะครับผม แต่เรา จะชื่นชอบมันไหมในอนาคตเนี่ยขึ้นอยู่กับคนที่อยากจะเห็นมันนะครับผมว่ารู้สึกอย่างไรกับโปรเจกต์นั้นนะสำหรับผมผมมองว่าโปรเจกต์นี้ ความคุณค่าของมันอาจจะน้อยกว่าดอทรอนนะครับผมที่เข้าไป ส่งไปในเมซาซูล่าที่ช่วยเหลือการยืดอายุคนนะ แล้วแต่ความคิดนี้ไม่ได้ว่ากันนะครับแชร์ความคิดกันได้นะครับอันนี้ไม่ผิดไม่ถูกนะแต่สำหรับผมผมมองว่า dev มีการเทขายพอสมควรนะมีการปล่อยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ระมัดระวังด้วยนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะจ๊ะ